สวัสดีครับวันนี้ก็มา พ่นยานะฮะเป็นยากำจัดไรแดงนะครับตอนนี้ไรแดงกำลังระบาดเลยนะฮะ นี่นะฮะ ของผมนี่ก็ฉีดหลายรอบครับเอาไม่อยู่ฮะ ตอนนี้ใช้ โอเบรอนนะฮะ ที่เขาว่าดีสุดๆเลยครับชั่วโมงนี้ฮะ ก็ฉีดนี่รอบที่สองนะฮะก็ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่า มันเริ่มจะเริงกลับมาแล้วฮะนะ นี่ผมก็ฉีดซ้ำนะครับนี่ครับไปแล้ว ผมก็มาฉีดซ้ำนะครับ รอบแรกก็ อันนี้หญ้าเริ่มกลับมาแล้วฮะเดี๋ยวต้องมาทำ ทำรุ่นหญ้าครับเอาหญ้านะครับ นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับมันตรงนี้ผมฉีดไปแล้วเมื่อกี้นี้ฮะ รอบแรกฉีดก็ยังมีเหลือประปรายครับตายก็มีให้เห็นบ้างนะฮะ นะฮะ สำหรับโอเบรอนผมฉีดครั้งที่สองครับนี่เป็นครั้งที่สองนะซ้ำไม่ให้มันเหลือครับ นะฮะรอบแรกก็ อาจจะมีเหลือบ้างนะครับ แต่รอบสองนี่ ไม่น่าเหลือโอ้โห นี่ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับถ้าฝนไม่มาช่วยบ้างครับเมื่อวานก็ฝนก็โปรยปลายมานะฮะนิดหน่อยนะฮะ นะครับเมื่อวานก็มีฝนโปรยปลายมานิดหน่อยครับวันนี้ก็มาชมนะฮะแปลงมันนะครับ ก็กำลังพ่นยาอยู่ด้วยนะฮะดูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพ่นยาใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ก็ช่วงนี้ก็มันตรวจทานนะครับแปลงของท่านนะครับให้ดีนะฮะ อย่าปล่อยให้ไรแดงลงระบาดหนักนะครับรู้ว่าเริ่มลงนี่ให้รีบกำจัดเลยนะครับ นะฮะ ถ้าไม่รีบกำจัดนี่ผลเสียมันตามมาเยอะนะครับมันจะกิน มันสำปะหลังเราไหม้หมดเลยนะฮะ ไหม้หมดเลยใบจะไหม้หมดเลยครับจะแดงเถือกไปเลยฮะ อันนี้ฝนก็เริ่มลงลงมานะฮะเมื่อวานเนี่ยโปรยปลายมานิดหน่อยนะครับ ก็ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเมื่อวานนี้ก็ทำให้ชุ่มชื้นนะครับชุ่มชื้นกันนิดหน่อยนิดนิดหน่อยฮะ นี่ฮะ นี่ฮะแปลงที่ไรแดงลงนะฮะก็ มีปัญหาเลยครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็กำลังพ่นพ่นสารกำจัดไรแดงครับเป็นโอเบรอนนะฮะ ครับ ซื้อมาห้าร้อยมิลลิลิตรครับที่บ้านผมหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบนะฮะ แล้วก็จับใบอีกสองร้อยบาทก็เป็น เอ่อ พันห้าแปดสิบนะครับสำหรับชุดนี้ฮะ กำจัดไรแดงฮะ ขนาดผมฉีดยาตลอดนะฮะเอาไม่อยู่นะครับไรแดงนี่ฮะ พ่นตลอดนะครับ เอาไม่อยู่ครับปล่อยให้มันเกิดขึ้นมาแล้วมันแบบว่าเราต้อง เล่นยาแรงๆเลยครับกำจัดทีเดียวเอาให้อยู่ไปเลยครับนี่ นี่ฮะ มันก็อยู่ทั่วเลยฮะ ก็สังเกตดูจะเห็นได้มันไม่ค่อยเขียวแดงเถือกทั่วแปลงฮะเห็นไหม แต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มฟื้นแล้วครับเพราะว่า เอ่อ พ่นสารกำจัดมันนะฮะ เพื่อ นี่นะฮะ เราก็พยายามพ่นอยู่นะครับ นี่ฮะก็มีอาจจะมี ช่วงนี้ก็ยิ่งแรงหนักก็ยิ่งไรแดงก็ยิ่งลงนะครับขอให้ท่านก็ ตรวจทานดูแปลงครับ ไม่รู้ผลผลิตจะออกมายังไงฮะหญ้าก็เริ่มเริ่มเกิดอีกครับฝนลงก็หญ้าก็เริ่มจะเกิดอีกครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาจัดการทำรุ่นนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ใบไหม้ฮะผมไม่รู้มันเกิดจากอะไรฮะแต่ว่ามันเป็นไรแดงไรแดงเกาะกินครับ นี่ฮะ มันจะเป็น ลักษณะก็จะเป็นใบอย่างเงี้ยฮะซีดๆเนี่ยเห็นไหม อาจจะมี ก็เหมือนจะอยู่นะครับแต่มันยังไม่อยู่นะฮะ วันนี้ผมก็เร่งพ่นอยู่นะครับนี่ เดี๋ยววันนี้จะมีฉีดยานะฮะเป็นเอ่อ ต่อไปเป็นงานยาคุมนะฮะประมาณสักสามสิบไร่ฮะวันนี้ฮะ ฉีดของเจ้าของก่อนนะครับยี่สิบไร่ฮะแล้วก็ฉีดของ เอ่อเป็นงานรับจ้างครับเป็นรายได้ฮะ อีกประมาณสามสิบไร่ฮะ ก็ว่านไปฮะก็ทำไปฮะอยู่บ้าน ครับ พามาชมนะฮะ จะเห็นได้ว่าไรแดงนี่คือคือศัตรูหลักๆของเรานะครับส่วนเพลี้ยแป้งก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะฮะผมก็มันก็มีบ้างต้นสองต้นครับ ผมก็ฉีดยาไปแล้วก็ยังไม่ตายเหมือนกันนะฮะ เราก็ต้องหมั่นตรวจทานนะครับแปลงมันสำปะหลังฮะ แต่มันสำปะหลังก็ค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะครับนี่เห็นไหม มันสมบูรณ์ดีแต่มันเป็นโรคไงเป็นโรคเป็นแมลง ศัตรูพืชเข้าโจมตีมันนะ แล้วกินนี่ไม่ได้กินมันจะมันยังฮะกินหมดเลยยกแปลงเลยฮะโหมันกำลังสวยๆนะครับ เขียวในกล้องเหมือนจะเขียวนะแต่เอาจริงๆดูดีๆฮะมันจะ มีตายอ่ะ เนี่ย ถ้าดูแลดีนะฮะ ยานี่ฉีดไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ฮะ แล้วก็ส่วนน้ำก็อาจจะขาดบ้างครับในช่วงที่ผมไป รดมันที่นานะฮะ วันนี้เราก็มาชมกันนะครับนี่ฮะ วันนี้โดรนของเราก็กลับมานะครับ ในส่วนของโดรนนะผมก็รับจ้างพ่นยานะครับติดต่อได้นะฮะ ไปทั่วนะครับ ขอให้ จ้างเราอย่างเดียวฮะ เบอร์ติดต่อก็ศูนย์เก้าแปดนะครับ หกแปดห้าห้านะฮะ เก้าสามห้านะครับ โทรได้ตลอดครับผม นะฮะ วันนี้เราก็จะมีทีมงานพ่นยาครับเป็นนี่ฮะ หลังคาเปล่าหลังคาเปล่า ถอยมา ถอยมาถอยมา เออ ถอยหลังมาดิ เดี๋ยวเสี่ยงโอเคลง นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนแบตแบตเตอรี่ให้ช่างหน่อยฮะ แบตของเราก็เป็นแบตเตอรี่นะฮะ เอ้ย เราก็ว่านไปเลยนะครับ การทำงานของโดรนก็ ดีครับตัวนี้ก็เป็นตัวกลางๆนะฮะ ที ยี่สิบ Pro นะฮะเป็นตัวที่พ่นละอองได้ค่อนข้างที่จะดีครับ นะฮะ ตัวนี้ใส่ปุ๋ยได้ทีละครึ่งกระสอบนะฮะ ปกติผมก็ใช้ด้วยครับหว่านปุ๋ยอะไรพวกนี้ ช่วงหลังนี้ไม่ได้ใช้เพราะอะไรครับไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยใส่นะครับเนี่ยผมอะ มีปัญหานะ ต้องแก้ปัญหากันไปครับระหว่างปีนะครับ ก็ปีนี้ก็วางเป้าไว้สูงเหมือนกันนะครับ นะครับ สำหรับ โดรนนะฮะแล้วก็ มันสำปะหลังครับปีนี้ผมก็วางเป้าไว้สูงฮะ อันนี้เป็นปุ๋ยมูลวัวฮะอันนี้ผมทำขึ้นมาเองฮะ หมักแล้วก็ทำขึ้นมาเองครับ ก็ เห็นไหมฮะ อันไหนไม่โดนไรแดงกินก็จะสวยหน่อยครับต้นไหนไม่โดนกินก็สวยไหม ความจริงมันสวยยกแปลงครับแต่ว่ามันโดนไรแดงเนี่ยมันก็โดนครับนี่แต่ต้นนี้ยังโดนไม่หนักนะเนี่ย นะฮะ ไม่ตายครับไม่ยอมตายอ่ะ พ่นไม่ทั่วหรือเปล่า มันมีแปลงเก่าของผมข้างๆด้วยฮะเจ็ดไร่คราวนี้มันก็ ระบาดไปก็ระบาดมาครับข้ามฝั่งไปข้ามฝั่งมาหนีตายอยู่เงี้ย นะฮะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปชม แว็กซี่สักหน่อยนะครับในช่วงเวลานี้ก็เดี๋ยวหนีน้องครับเจ้าหน้าที่ช่วยน้องบังคับบ้างเติมยาบ้างฮะ ก็วันนี้ก็หนีฮะเดี๋ยวจะไปดูแว็กซี่นะครับ เดี๋ยวดูเป็น คลิปต่อไปดีกว่านะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่พ่นยาไรแดงที่ แปลงแขกดำนะครับแขกแขกดำนะฮะ ก็โดยรวมแล้วแขกดำก็มีความสมบูรณ์ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับผมนะมองว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอาจจะบางช่วงที่ขาดน้ำบ้างครับไรแดงก็เลยลง แต่เราปลูกระบบน้ำหยดหมดครับก็ลด ปกตินะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อ เอ่อแว็กซี่นะฮะ แว็กซี่แว็กซี่ ซึ่งเป็นมันที่ผมเอ่อวางเป้าไว้ประมาณสองร้อยห้าสิบตันนะครับปีนี้ฮะสำหรับแว็กซี่แปลงนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับดูคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะฮะ ยังไงช่วยกดติดตามหน่อยนะครับผมกำลังพยายามเอ่อ ทำคลิปนะครับให้มีคุณภาพ ขึ้นพัฒนาไปขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าเอ่อ ก็อยากจะเอ่อตอนนี้กำลังหาข้อมูลครับเกี่ยวกับ เอ่อพวกมันสำปะหลังครับว่าปีหน้าหรือปลายปีนี้ฮะหรือว่า ต้นปีหน้าราคาจะดีไหมครับแต่ผมมองว่าดีนะผมผมมองว่าสดใสนะครับเพราะว่า จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ราคาก็ขึ้นลงขึ้นลงมันมันออกเยอะก็ลง มันออกน้อยก็ขึ้นอยู่อย่างเงี้ยครับเพราะว่าตลาดมันต้องการนะครับมันไม่ลงไปไงล่ะฮะ แล้วก็ปีหน้าก็ออเดอร์ยังสูงๆอยู่นะฮะผมก็ดูโอ้โห มันน่าสนใจครับอ้อยก็น่าสนใจนะฮะแต่อ้อยนี่ก็ โอ้โหก็ต้องลุ้นกันฮะอ้อยพันสี่ ก็อยู่ครับไม่ต้องว่าปีนี้อยู่ปีหน้าน่าเป็นห่วงกัน เดี๋ยวมาชมแปลงอ่าแว็กซี่ฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ